มาพี่น้อง นี่ ต้มยำตีนหมูคากิเนาะ <laughs> เอิ้นแบบม่วนๆ กะคากิ นี่ พอดีก๊อดๆ เปื่อย สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว ที่เก่าเวลาเดิมเนาะพี่น้อง เพิ่มเติมคือความแซ่บนัว มื้อนี้เฮาสิพามาต้มยำตีนหมูเนาะพี่น้อง แต่เพียวต้มเหิงเติบละ เปื่อยแล้วล่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งเลย ควันขโมงโฉงเฉงนี่พี่น้อง ต้มแบบจนน้ำแห้ง เปื่อยแล้วนะพี่น้อง แต่เพียวก็สิเอามาตัดเป็นต่อน เอาไปต้มยำต่อได้ปะเนี่ย นี่ เดี๋ยวต้มไว้ก่อนเนาะ เฮาสิไปเตรียมเครื่องต้มยำ เดี๋ยวเฮาจั่งเอาออกมาฟักเป็นต่อน ไป มาพี่น้อง เฮาเตรียมเครื่องต้มยำเฮาเนาะบัดนี้ มีหัวสิงไค มีข่า มีใบขี้หูด แล้วก็มีหอมแดง มีหมากเผ็ด แล้วก็มีเห็ด จักเห็ดอีหยังล่ะ <laughs> บ่ฮู้ชื่อ ซอยหัวสิงไคอยู่นี่ มาพี่น้อง เฮาซอยข่ากับอันใบขี้หูด หมากเผ็ดก็ซอยใส่เอาเด้อ เพิ่มสีสัน ต้องการเผ็ดก็ตำใส่พร้อม แล้วใส่พริกป่นนำพี่น้อง ก็เลยหมากเผ็ดนี่สิซอยเอา หมากเผ็ดก็หยาบๆ พี่น้อง หอมแดงเฮาก็สิทุบใส่เอาเด้อ แล้วก็เห็ดเฮา จักเห็ดพีเลยแหละ อันนี้ก็ได้ เหี่ยเอา เอาไปล้างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บใส่คือเก่า เห็ดปลูกดอกอันนี้ นำเข้า เห็ดอันนี้นะ มันจะมีสองสีพี่น้อง จะมีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล ถ้าเจ้าเพียวจำบ่ผิด มันจะเป็นเห็ดขอนสนนะ อันนี้นะ ที่แบบเมืองนอกที่เพิ่นเก็บหั้นนะ เก็บอยู่ขอนสนนะ มันจะขึ้นเต็มอยู่ บัดอันบ้านเฮากับประเทศไทยได้ปลูกกินเนาะพี่น้อง <laughs> มันบ่มีต้นสน ส่วนมากเขาจะใส่ต้มยำ เห็ดอันนี้ พี่น้อง เฮาปรุงแล้วได้บัดนี้ เอามาล้างน้ำนำ เปื่อยแล้วล่ะ จักสิเปื่อยส่ำใดเนาะ เปื่อยคักหลายก็บ่แซ่บ มันบ่ได้ยำ ให้มันกึดๆ แหน่ มักไผมักมันเด้อนี่ พอดียำกึดๆ เอาไปต้มอีก กระดูกลุน พี่น้อง วัตถุดิบเฮาก็เตรียมพร้อมแล้ว เฮาก็สิมาซอยตีนหมูเนาะ เพื่อเฮ็ดเป็นตอนพอดี ที่เฮาสิไปต้มยำหั้นนะ มาเบิ่งเลยว่าสิเปื่อยส่ำใด นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮาจะบ่ได้ต้มเปื่อยเท่าแบบว่าเพิ่นเฮ็ดข้าวขาหมูเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นน่ะมันคนละแบบกัน ถ้าเฮ็ดต้มยำมันต้องมีกึดๆ แหน่ จั่งแซ่บ โอ้ย เปื่อยแล้วล่ะ อันนี้ก็ได้ มา อันนี้ก็จะเป็นขององครักษ์เนาะ <laughs> สองโตหั้น แฮน ส่ำนี้แหละพี่น้อง เปื่อยหลาย แต่เพียวว่ามันบ่แซ่บ นี่แหละพอดี ต้มประมาณ หวย ชั่วโมงปลายพู้นได้ล่ะ หมดฟืนไปหลายด้นเติบ เอ็นแล้วก็กระดูกอ่อนนะพี่น้อง นี่พี่น้อง มื้อนี้เฮาจะบ่ได้ต้มเปื่อยเท่าแบบว่าเพิ่นเฮ็ดข้าวขาหมูเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นน่ะมันคนละแบบกัน ถ้าเฮ็ดต้มยำมันต้องมีกึดๆ แหน่ จั่งแซ่บ โอ้ย เปื่อยแล้วล่ะ อันนี้ก็ได้ มา ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຂອງອົງຄະລັກເນາະ <laughs> ສອງໂຕຫັ້ນ ແຫ້ນ ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເປື່ອຍຫຼາຍ ແຕ່ພຽງວ່າມັນບໍ່ແຊບ. ນີ້ແຫຼະພໍດີ ຕົ້ມປະມານ ຫວຍ ຊົ່ວໂມງປາຍພຸ້ນໄດ໋ລະ. ໝົດຟືນໄປຫຼາຍດົນເຕີບ. ເອັນແລ້ວກໍກະດູກອ່ອນນະພີ່ນ້ອງ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິຕຽມປຸງຕົ້ມຍຳເຮົາເນາະບັດນີ້. ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໃສ່ຂະໜໍ່ກ້ອນ ຂະໜໍ່ຕົ້ມຍຳ ໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ກໍໃສ່ອັນຈັກສາມກ້ອນ <laughs> ຊິໃສ່ສາມກ້ອນ ເພື່ອຄວາມເຂັ້ມຂຸ້ນ. ເອົາ ໂອ້ ກິນກະດູກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂບໂບໂດໂດ ໄປສາມ. ປຸງລົດເພີ່ມຄືເກົ່າ ນ້ຳຕານ ນ້ຳປາ ແປ້ງນົວ. ມາ ເຮົາກໍຊິໃສ່ເຄື່ອງຕົ້ມຍຳ ມີຫອມແດງ ມີອັນຂ່າ ແລ້ວກໍໃບຂີ້ຫູດ ແລ້ວກໍຫົວສີໄຄ <laughs> ໝາກເຜັດ <laughs> ລືມຫົວສີໄຄແລ້ວບັດນີ້. ເອົາລົງໄປເລີຍເນາະບັດນີ້.
ໃຫ້ຂະໜໍເຮົາເປື່ອຍກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງສີ <laughs> ສີເປັນຕາຢ້ານ. <laughs> ປາດ ແດງແຈ້ງແປ້ງນີ້ແຫຼະ ຕົ້ມຍຳສູດສະບັບຍາຍພຽວ ມັນຕ້ອງເຜັດຈັດຈ້ານ. ເກັບຍາກເກັບສາ. ໃບກະເພົາຕົ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫ້ຽນເບິດເລີຍ ເດັດດຸ. ກໍມີແບບປູກຢູ່ທາງພຸ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ປູກບັກຫຼາຍຕົ້ນ ຕາຍເບິດ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໃບກະເພົາກັບອັນຜັກຫອມເປໄປໃສ່ຕົ້ມຍຳ ໄປ. ບັກແດງຖິ້ມໃຫ້ມັນບໍ່ເຫັນບໍ່ກະດູກດຽວນີ້ ນອນຫັນຫຼັງໃສ່ຢ່າງດຽວແທ້. ພີ່ນ້ອງ ເຮົາໃສ່ຕີນໝູລົງໄປແລ້ວບັດນີ້ ສອງຕີນເນາະ ແຕ່ວ່າອັນເພິ່ນຈະຜ່າເຄິ່ງໃຫ້ ມັນກໍເລີຍເປັນສີ່ ຈິງມັນສອງຕີນເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ນະ ເຫັນໄໝ ກິນກະດູກ <laughs> ສອງໂຕນ. ພີ່ນ້ອງ ງອມຝາໄວ້ເນາະ ໃຫ້ແບບພວກອັນຫຍັງເກາະທີ່ເຮົາປຸງຊຶມເຂົ້າ ມັນຈັ່ງຊິແຊບ. ເຮົາກໍໃສ່ເຫັດລົງໄປ.
มาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิใส่เห็ดเฮาลงไปแล้วบัดนี้ ลงไปเลย ป๊าด จะแซ่บแท้ว่า ซีมเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยเผ็ด เผ็ดมาใส่อีก <laughs> สีแดงบัดนี้บ่เผ็ดเด้พี่น้อง แม่ใหญ่มักหมากเผ็ด <laughs> บ่กินเผ็ดบ่มีแฮงเฮ็ดเวียก <laughs> ฉบับคนนั้นมักหมากเผ็ด เอาพี่น้อง เฮาสิบีบน้ำมะนาวใส่ เพราะว่ามันบ่ส้มแฮงปานใด เดี๋ยวให้เห็ดสุก เฮาสิใส่น้ำมะนาวทีหลัง โอ้ น้ำหลายแท้มานี่ พี่น้อง ต้องเอามีดเป็นตัวช่วยนะ เบิ่งแหม น้ำหลายแท้ละมะนาว ถืกบ่มะนาวยามนี้ พี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาใส่น้ำมะนาวกับพวกผักอันนี้ ใส่น้ำมะนาวนำ เพราะน้ำมะนาวนี่เฮาใส่แล้วเฮาก็ปรุงเลยเนาะ เฮาอย่าไปต้มโดนมันสิขม เพิ่นว่าจั่งซั้น ใส่ลงไปแล้วก็ซีมเบิ่ง ต้มยำของแท้ แซ่บรสสะแบนแตนขนาด ปลาเยี่ยว หอมเครื่องต้มยำ ใส่หอมเปรย์กับใบกะเพรา เพิ่มความหอมนะพี่น้อง อ้าว เอาพี่น้อง นี่ ต้มยำตีนหมูคากิเนาะ <laughs> เอิ้นแบบม่วนๆ กะคากิ นี่ พอดีก๊อดๆ เปื่อยแบบพอดีแซ่บ บ่เปื่อยแฮง มันจั่งได้ยำแหน่ เอาพี่น้อง เฮียบฮ้อยละ มาเด้อจ้า กินนำกัน ไป ตักบัดนี้ นี่พี่น้อง ตักพร้อมเสิร์ฟ มาเด้อจ้าพี่น้อง ยำก๊อดๆ นำกัน ต้มแซ่บหรือต้มยำ อันนี้เฮาต้มยำเนาะมื้อนี้ พี่น้อง เอา ถ้วยนี้ตักให้ ความโป๊กลงนี่เนาะ <laughs> โอ้ย สิบ่ได้กินแล้ว อยากอ้างหลาย แซ่บขนาดพี่น้อง เผ็ด ส้ม พอดี จี๊ดจ๊าด แซ่บนัว กินกับอันข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้พี่น้อง แล้วแต่เฮาเนาะ เอาละพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาและอยู่ประเทศไทยประเทศลาว มาเด้อจ้ะ กินนำสาวเพียว เอาละ คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่น้อง ไผมักอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี